ก่อนตลาดโลกจะหล่นมันหล่นตลาดในก่อนนะ
อืม
มันหล่นตลาดในมันพูดมันเห็นชัดไง ว่าข้าวเปลือกเนี่ยมันควรจะราคา 8,000 ทำไมเหลือ 6,000 นะ
อืม
เพราะอะไรเพราะรู้ว่าข้าวรัฐบาลจะออกมาถามว่าใครอยากจะซื้อข้าวเปลือกอะโรงสีอยากซื้อข้าวเปลือกจากชาวนาไหม 8,000 ซื้อข้าวเปลือก 8,000 แล้วราคาตลาดเป็น 6,000 ขาดทุนไหมเพราะขาดทุนทุกคนก็หนีตายหมด ไม่ซื้อหรือซื้อก็ต้องเผื่อเสี่ยง
อืม
ถูกไหมเพราะรัฐบาลแข่งรัฐบาลคุณจะสู้ไม่ได้เพราะรัฐบาลขาดทุนไม่อั้นเนี่ยมันขาดทุนเงินประชาชน ก่อนตลาดโลกจะกระเทือน ข้างในกระเทือนก่อนแล้วชาวนากระเทือนก่อนเดือนมีนาเมษายน6ล้านตันมีนาเมษาพฤษภาต้องเกี่ยว6ล้านตันข้าวเปลือกนั่นแหละกระเทือนก่อนละ
อืม
สองมันจะไปตลาดโลกแน่นอน
อืม
พอคุณระบายออกมามากของมันก็เยอะของเยอะมันก็อืดอืดพับคนก็ได้ราคาถูกก็ไปเล่ขาย
อืม
ก็ราคาก็ลดลงลดลงลดลง
อืม
นั่นนี่มันเป็นวงจรเพราะฉะนั้นกลไกตลาดกลไกเรื่องราคา price mechanism เนี่ยมันก็จะเป็นตัวบอกไงว่า เรื่องอย่างนี้แล้วเนี่ย ที่นโยบายจำนำเนี่ยไม่ใช่จำนำหรอกนโยบายรัฐบาลซื้อเป็นผู้ซื้อข้าวเปลือกแล้วขายข้าวสารแล้วคุณก็ไม่สนกลไกตลาดคิดว่าคุณเก่งกว่ากลไกตลาดสุดท้ายสุดมันก็ฟ้องไง ว่ามันที่คุณคิดมันไม่ใช่หรอก มันผิด แล้วมันก็พิสูจน์ได้ว่ามันเสียหายมากกว่า แต่ประเทศชาติต้องสูญเสียจากการที่คุณเดิมพันว่าคุณเก่งไม่เก่งด้วยความคิดตรงนี้ ไม่ต่ำกว่า 450,000 ล้าน มันไม่คุ้มเลย เห็นไหมก็ถึงคำถามประชาชนบอกว่าเอ๊ะแล้วความเสียหายอย่างนี้ต่อไปนี้กฎกติกาของประเทศเนี่ย นักการเมืองต้องรับผิดชอบถ้าไม่อย่างนั้นจะมีนักการเมืองที่มักง่ายและก็ใจดำคือว่ามักง่ายไม่สนใจเงินประชาชนแต่ใจดำบ้านเมืองเสียหายหายนะยังไงไม่มีความหมายเพราะไม่ใช่เงินกู
อืม
นะเพราะฉะนั้นเราต้องวางกฎกติกาของบ้านเมืองว่าต่อไปนี้ใครทำงานการเมืองอาสาคุณอาสาเข้ามาผมไม่ได้จ้างคุณด้วยซ้ำคุณอาสาเข้ามาบริหารบ้านเมืองของผมนะขณะเดียวกันคุณบริหารแล้วคุณทำความเสียหายอย่างเนี้ยอย่างชนิดที่ไม่น่าให้อภัยมันไม่ใช่เสียหายเพราะเกิดแผ่นดินไหว หรือน้ำท่วมอย่างนี้ไม่ว่ากันเพราะว่าเป็นภัยธรรมชาติแต่เพราะนโยบายคุณผิดพลาด คุณหยิ่งพยองคุณนึกว่าคุณแน่กว่ากลไกตลาดแล้วคุณบอกคุณซื้อสูงกว่าราคาตลาด 50% มันพิสูจน์ในสุดท้ายคุณก็ทำลายอุตสาหกรรมข้าวของประเทศ วันนี้กว่าจะฟื้นตัวใช้เวลาไม่ต่ำกว่า5 ปี แต่แน่นอนเนี่ยในเรื่องตลาดก็ตลาดแต่เรื่องการผิดของชาวนาล่ะ เพราะไม่มีสิ่งที่คุณเรียกว่าประชานิยมไปแล้วเขาจะอยู่กันยังไง นั่นคือโจทย์ที่ผมห่วงใยที่สุดว่ามันต้องคิดแก้ปัญหาตั้งแต่ต้นน้ำคือชาวนาด้วยมันถึงจะไปถึงอุตสาหกรรมทั้งโลก อาจจะเป็นบอกว่าวิกฤตโชควิกฤตตรงนี้เป็นโอกาสในการที่มาทบทวนทั้งหมด ทั้งโครงสร้างการผลิตข้าวของประเทศไทยทั้งหมด ดูในอดีต มองปัจจุบันที่เกิดขึ้นหายนะปัจจุบัน แล้วเราก็ไปมองอนาคตว่ามันมีอนาคตที่เราหลบจากความหายนะปัจจุบันนี้ได้แค่ไหนเพียงไรและสิ่งที่สำคัญสุดเราต้องสำนึกว่าประวัติศาสตร์ต้องไม่ซ้ำรอย